ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เรื่องแหล่งน้ำในท้องถิ่น ค่ะ แหล่งน้ำในท้องถิ่นนะคะ ก็คือนักเรียนนะคะเคยสังเกตหรือไม่คะว่าน้ำฝนที่ตกลงมานั้น ส่วนใหญ่ไหลลงสู่พื้นดินสะสมกลายเป็นน้ำใต้ดิน อีกส่วนหนึ่งนะคะไหลลงสู่แม่น้ำทะเลและมหาสมุทรหรือบางส่วน กักเก็บไว้ในเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนคิดว่าแหล่งน้ำเหล่านี้นะคะ สามารถจะจำแนกได้เป็นกี่ประเภท นักเรียนรู้จักแหล่งน้ำอะไรบ้างนะคะ และแต่ละแหล่งมีการใช้ประโยชน์อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้ให้นักเรียนไปหาแล้วใช่ไหมคะ ว่า แหล่งน้ำนะคะในโลกของเรานะคะ น้ำมีถึง เท่าไหร่คะ3ใน4ส่วนใช่ไหมคะของโลกแล้วก็ประเภทของน้ำก็จะมีแหล่งน้ำจืด แหล่งน้ำเค็มใช่ไหมคะแล้วก็มีธารน้ำแข็งใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะแหล่งน้ำในท้องถิ่นของเรานะคะซึ่งคำถามก่อนทำกิจกรรมนะคะก็คือท้องถิ่นของเรามีแหล่งน้ำอะไรบ้างนะคะ ค่ะ คำถามที่2นะคะก่อนทำกิจกรรมนะคะ 2.1 นักเรียนจะสอบถามจากใครได้บ้างว่าแหล่งน้ำของเรามี แหล่งไหนบ้างที่เรารู้จักนะคะน้ำในท้องถิ่นเราก็สอบถามผู้ปกครองนะคะ นักเรียนและเพื่อนจะวางแผนอย่างไรนะคะอันนี้ไม่ต้องนะคะต่อไปการทำกิจกรรมนะคะภาพคุณครูยกมา2ภาพนะคะในหนังสือนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเลยนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่7นะคะหน้าที่208นะคะภาพ2ภาพนะคะภาพแรกนะคะก็คือแหล่งน้ำก็คือคลองชลประทานนะคะสีก็จะมีสีก็คือไม่มีสีนะคะกลิ่นคือไม่มีกลิ่น ไม่ขุ่นนะคะการใช้ประโยชน์นะคะก็คือทำนาจับปลานะคะในข้อนี้นะคะ ต่อมา ภาพที่2นะคะเป็น แหล่งน้ำนะคะประเภทเป็นแม่น้ำนะคะแม่น้ำจะมีสีน้ำตาลนะคะจากภาพ สีน้ำตาลเล็กน้อยใช่ไหมคะ ไม่มีกลิ่น ขุ่นเล็กน้อย ประโยชน์คือใช้เลี้ยงปลาจับปลาขนส่งสินค้าได้นะคะเช่นแหล่งน้ำเจ้าพระยาของเราใช่ไหมคะ ที่นักเรียนรู้จักต่อมาคำถามหลังกิจกรรมนะคะแหล่งน้ำในท้องถิ่นของนักเรียนมีแหล่งใดบ้างก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะหรือว่าคลองชลประทานนะคะแหล่งน้ำแต่ละแหล่งมีสีกลิ่นและความขุ่นของน้ำเหมือนหรือต่างกันนะคะก็คือแตกต่างกันขึ้นอยู่กับประเภทของแหล่งน้ำข้อที่3น้ำจากแหล่งน้ำในท้องถิ่นของนักเรียนสามารถนำไปอุปโภคหรือบริโภคได้หรือไม่นะคะได้นะคะแต่ต้องนำมาผ่านการกรองต้มให้สะอาดก่อนนะคะข้อ4คนในท้องถิ่นของนักเรียนใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำในด้านใดนะคะ เราสังเกตดูแม่น้ำเจ้าพระยาของเรานะคะก็คือเลี้ยงสัตว์หรือว่าเป็นแหล่งอาหารได้นะคะเพราะว่ามีปลาใช่ไหมคะแล้วก็มีการคมนาคมขนส่งด้วยนะคะสรุปได้ว่าอย่างไรนะคะสรุปได้ว่าในท้องถิ่นมีแหล่งน้ำคนในท้องถิ่นนำน้ำไปใช้ในการอุปโภคบริโภคเลี้ยงสัตว์ทำเกษตรกรนะคะ ซึ่ง สรุปได้ว่าแหล่งน้ำนะคะหมายถึงบริเวณที่เป็นที่รวมของน้ำในแต่ละท้องถิ่นมีแหล่งน้ำและการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในแต่ละท้องถิ่นในท้องถิ่นที่มีป่าไม้มากก็จะพบแหล่งน้ำมากเพราะป่าไม้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารก่อให้เกิดความชุ่มชื้นและการหมุนเวียนของน้ำแต่ถ้าในท้องถิ่นมีป่าไม้น้อยหรือไม่มีป่าไม้ก็จะเกิดความแห้งแล้งและไม่ค่อยมีแหล่งน้ำนะคะค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะให้นักเรียนทำกิจกรรมในหน้า207 208และ209อย่าลืมส่งงานนะคะสวัสดีค่ะ